เหมือนการกระทำใดๆไม่สุจริต มีวัตถุประสงค์บางอย่างแอบแฝงหรือเปล่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องระหว่างผม mgi เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดจะต้องถามผมด้วย คุณถามคนอื่นคุณเชื่อเขา คนอื่นโกหกคุณ คุณก็เชื่อตามสิ่งที่เขาโกหก แล้วคุณก็เล่นจะลงโทษผมเป็นการทำงานที่หลายมาตรฐานเป็นการทำงานที่ ไม่จงใจก็เหมือนจงใจ ให้เกิดอะไรบางอย่างให้ความเสียหาย พอตอนนี้ก็จะมาโยนกันเองบริษัทนี้ก็โยนให้ตลาด เป็นอะไรอ่ะไม่อยากเห็นประเทศไทยเจริญก้าวหน้าเลยเหรอทำไมไม่ทำอะไรให้มันแบบสว่างสว่างกันนิดนึงอยากจะคุยกับเขาคุยแล้วกรุณามาคุยกับเราด้วย เพราะว่านี่คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรา